เนื่องจากว่ายามีอยู่2กลุ่มด้วยกันนะคะที่จัดอยู่เป็นกลุ่มยาที่ เรียกว่าอาจจะปลอดภัยหน่อยนะคะก็คือเป็นยาสามัญประจำบ้านที่
ค่ะ
ถ้าเราเป็นไม่เยอะเราอาจจะเลือกใช้ยาในกลุ่มนี้ก่อนก็คือกลุ่มยาลดกรดกลุ่มแรกแล้วก็กลุ่มยาสร้างชั้นแพรเจลนะคะ
อืม
ก็เป็นกลุ่มที่ค่อนข้างปลอดภัยโดยเฉพาะกลุ่มยาสร้างชั้นแพรเจลเนี่ย สามารถใช้ได้กับแม่ตั้งครรภ์แล้วก็ให้นมบุตรด้วยนะคะ เนื่องจากมีการศึกษาแล้วค่อนข้างปลอดภัย
อืม อืม
ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราเป็นเบื้องต้นยังเป็นไม่มากเนี่ยก็อาจจะเลือกใช้ยาใน2กลุ่มนี้ก่อนนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีอาการบ่อยหรือว่าเป็น
ค่ะ
ค่อนข้างเยอะนะคะ
ค่ะ
ก็คงจะต้องมาใช้ในกลุ่มยายับยั้งการหลั่งกรด กับกลุ่มยากระตุ้นให้มีการเคลื่อนไหวของทางเดินอาหารซึ่งสองกลุ่มนี้อาจจะต้องระมัดระวังในการใช้แล้วก็ควรจะต้อง
อ๋อ
อยู่ภายใต้คำแนะนำของแพทย์หรือเภสัชกรนะคะ
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นฟังดูเหมือนคืออย่าประเมินเองว่าฉันควรจะใช้แบบยากลุ่มนี้กลุ่มนี้อย่างนั้นไหมคะค่ะค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อค่ะแล้วในแต่ละกลุ่มเนี่ยมันมีข้อจำกัดหรือข้อพึงระวังยาทั้ง4กลุ่มนี้อย่างไรบ้างคะอาจารย์คะ
โดยทั่วไปเนี่ยยาทั้ง4กลุ่มเนี่ยก็คือว่า เราไม่ควรใช้ติดต่อกันเป็นเวลานานนะคะ
ค่ะ
แล้วเมื่ออาการเราดีขึ้นนะคะก็คือควรจะค่อยๆลดการใช้ยาลงแล้วก็รับประทานยาตามอาการเท่านั้นนะคะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วโดยเฉพาะผู้ป่วยที่ต้องระมัดระวังก็คือผู้ป่วยที่เป็นโรคตับโรคไตหรือว่าโรคหัวใจนะคะ
ค่ะ
กลุ่มนี้เนี่ยก็อาจจะต้องระมัดระวังมากหน่อยก็คือควรจะต้อง ขอคำปรึกษาจากแพทย์หรือเภสัชกรก่อนใช้ยาค่ะ
ทำไมคะกลุ่มทั้ง3กลุ่มที่ว่านี่เขา เรียกว่า มีสิ่งที่เป็นความเสี่ยงจากการใช้ยาที่ไม่ถูกต้องยังไงคะ
ค่ะ ก็คืออย่างคนที่เป็นโรคตับหรือโรคไตอาจจะมีปัญหาในด้านการ ความสามารถในการกำจัด
ค่ะ
ตัวยาออกจากร่างกายนะคะก็อาจจะเกิดการสะสมของตัวยาได้
ค่ะ
แล้วก็
อืม
บางคนเนี่ย ผู้ป่วยที่เป็นความดันหรือเป็นโรคหัวใจบางทีก็อาจจะต้องมีการ จำกัดพวก ตัว โซเดียมหรือว่าพวกแร่ธาตุบางชนิดนะคะที่ไม่ควรจะมีมากเกินไป
อืม อืม
นะคะดังนั้นเนี่ยเพื่อความปลอดภัยเนี่ยคนในกลุ่มนี้เนี่ยควรจะปรึกษานะคะเภสัชกรหรือแพทย์ก่อนใช้ยาค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อยาเหล่านี้ส่วนใหญ่จะเป็นยาที่กินก่อนหรือหลังอาหารคะหรือแล้วแต่ว่าจะเป็นแบบชนิดๆตัวๆไปคะอาจารย์
โอ้ ค่ะก็คือกลุ่มยาลดกรดนี้เราจะกินหลังอาหารนะคะ
ค่ะค่ะ
เพราะว่า ปกติก็คือกรดเนี่ยจะหลั่งออกมามากหลังจากที่เรากินอาหารเข้าไปกระตุ้นนะคะ
ค่ะ
กลุ่มยาลดกรดแล้วก็กลุ่มยาสร้างชั้นแพรเจลเนี่ยเราจะรับประทานหลังอาหาร
ค่ะ
ส่วนกลุ่มยายับยั้งการหลั่งกรดแล้วก็กลุ่มยากระตุ้นให้มีการเคลื่อนไหว ของทางเดินอาหารเนี่ยจะรับประทานก่อนอาหาร นะคะก่อนอาหารประมาณครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงค่ะ
อืม
เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพในการรักษาค่ะ
อืม